เยี่ยมนี่กะถือว่าประสบการณ์กะร้ายนะพี่น้องเอยเนาะบบเป็นหนึ่งเดวกับโเป็นสองเดวกับโเป็นรลองไผรอีได้ทันเจี๊ยมเขาหนิโอ้ทามัดกะเพื่อกระเทอมพี่น้องต้องถอมงามๆเนาะเพื่อห้าสิไปปักไปรำมันจะง่ายพี่น้องคันว่าถอมบบเพียงนี่ไปรำก็ลำบากเนาะเจี๊ยมเนาะสบายดีพี่น้องมื้อนี้ยินดี่ตอนฮับพ่อแม่พี่น้องเขาสู้สองเบากี่หน่อยคดโกสู้ได้เยบะบาทถามีแตะกูเปหนอาเงินจีใส่กับบะมี่นะพี่น้องเนาะ มือนี้กับทั้งบ่าวกีนน้อยกัไหลลงมือลกคกะนะพี่น้องนอถือว่าจะได้ปักลำเขาหน้าปีได้พี่น้องนอเมือนี้กัมืองามย่ำดีอยูนะพี่น้องนอทั้งบ่าวกีนน้อยก็ได้ออกมาลกกะเตรียมสิก้าเตรียมลำเขาหน้าปีประจำสองพันสี่ครับพี่น้อประจำปีสองพันสี่ครับถือว่าเมือนี้แห่งงานเท่ากับบรายบลายพี่น้องเลยกับพ่อแม่ยู่ีหาคดนอกพี่น้องนอถือว่าเมือนี้กับบรรยากาศย่ำแดกนะพี่น้องนอมากดีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนอ ถือว no. no. ่าธรรมชาติอยู่ทุ่งไหทุ่งนาเนาะถือว่าดกกะเฮาก็บ่มีไผหลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นต้นกะสิแม่นเจไสเนาะเจไสที่ว่าตกะปูกบ่าวกีน้อยมื้อนั้นน่ะพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่เแล้วยังบ่ดกกอยู่พี่น้องเนาะถือว่าเจไสนี่กแก่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอายุก็60กว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังเฮ็ดเบียกได้อยู่พี่น้องแล้วก็มีเจแย้มเนาะพี่น้องเนาะเออเจแย้มเพิ่นก็มามื้อนี้เพิ่นบ่ได้ขายาฟพี่น้องเพิ่นมา ลูกกะสวยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าแฮงงานบ่กี่น้อยก็หลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ7 2 4 6 7 7เทิงล้านอยู่เทิงเถียงพี่น้องมื้อนี้ถือว่าบรรยากาศยามแรกเนาะพี่น้องเนาะลกถือว่ากเฮาก็บ่งามปานดพี่น้องเอ้ยเนาะคือพ่อแม่พี่น้องเห็นแน่เนาะคือบ่ีน้อยรีวิวให้เบิ่งากะได้เฮาก็ได้วแม่นกเฮาก็ได้วันเต็มแม่นบ่ถือว่า3อาทิตย์พี่น้องเนาะ3อาทิตย์ถือว่าทางบ่ีน้อยก็ได้ปักลำเนาะพี่น้องเนาะ มืออ no. ื ò, c, ăm, ả, ứ, à, ่นน no. ี í, no. say, í, ẻ, ่เือว่าเป็นมือลงมือลำเนาะแต่ว่าก่น้องนุ่งก็บอกไร้คนอยู่ดอกเพื่อนว่ามือลำหน้าโท่ใส่เด้อเพื่อนว่าอ่ากับบท่านไหนโถ่เนาะหรือว่าทางน้องใส่ขำสีเนาะทางน้องใส่ขำสีก็โท่ใส่แด่เพื่อนว่าเดี๋ยวจะจิออกมาซอยเพื่อนว่าจักมือไร่เนาะพี่น้องเนาะมือบอท่านวางเพื่อนว่าทางหนองใส่ขำสีบัณฑพีนกับจิมาซอยเพื่อนว่าสิมาลำหน้าสวยทางหนองใส่ขำแสงกับบอท่านดุกแต่ไข่สามบอท่านฟืนองสามพี่น้องเลย หายยุ่งเนาะต้องใส่เวลาการปีนปัวงเพื่นว่าทั้งแพทย์ทั้งหมอเพื่นบอกอ่าทางการคลื่นสิได้ร้ยายแห่งงานมาสวยอยู่เนาะอ่าทางอาก่อยกับบัตรท่นมีโดดมาเพื่นว่าเนาะทา้งถึงอาก่อยกับบัตรท่นมีโดดมาเนาะเพราะว่ารถเพิ่นยังรถเพิ่นยังบัตรท่นไอแป้งแล้วพี่เนาะเนาะเดี๋ว่ากำลังเสริมมากก็ร้ายอยู่ดอกพี่น้องเลยแต่ว่าบัตรท่นมาเนาะวันนี้ก็เอากำลงัง เอาบุโซไปก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวบากิน้น่อยสิมาสิไปรีวิวเจี๊ยมทาวิธีการมัดกะเนาะพี่น้องเนาะมาเป็นจังไรนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวบากิน้น่อยสิพาไปเบิ่งอ่าเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาฮอดนีทั้งบากิน้น่อยก็สิได้มารีวิวการมัดกะของเจี๊ยมเพิ่นเนาะถือว่าเจี๊ยมหนึ่งกับบวก็เป็นสองกับบวก็บ่เป็นหล่อไปยังไรท่านเจี๊ยมเฮานี่โอ้ทามัดกะเพื่อกระเทาะพี่น้อง ต้องถอมงําง่าเนาะเพื่อห mm ้า hmm. สิไปปักไปรำมันจะง่ายพี่น้องคันว่าถอมบ่เพียงนี่ไปรำก็ลำบากเนาะเจ๊ยามเนาะยุ่งยากหไร่คนว่าคันว่าห้าถอดโมไรนะพี่เนาะรับดีมากะบ่งามมื่ใช่อยากรำได้พี่น้องแมนทางเจ๊ยามเฮานี่ก็คือว่าโมนี่เพิ่อนกะปีนหันกาแฟเด้อพี่น้องเพิ่คนมาซอยเบียกเบากินหน้อยขาบแดเพิ่นว่าเอี่พิ่นมัดดิถือว่ามุดขากเลยพี่น้องมัดกะเพิ่นมุดอุดุยเลยพี่น้องเลย เอามาถอดไม่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเบิ้องไม้นี่พ่อแม่พี่น้องเพควรจะเบิ้งนี่ยนอพ่อแม่พี่น้องนอพ่อแม่พี่น้องหลายคนกับสิคือไอ้นอพี่น้องนอผ่านสีบีดเทียนไทยใส่น่าไอ้นอพี่น้องนอแต่ก่อนพ่อแม่พี่น้องกับเสด็จเฮ็ดแบบนี้แล้วนอพี่น้องนอคือว่าการถอบพ้องใจแย่กับสิถอบใส่ไม้พี่น้องผู้บ่มีไม้กับถอบใส่าขั้นหน้าขั้นให้ไปเสด็จไนอพี่น้องนอถือว่า การเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าของเกี๊ยบนี่ก็ธรรมดามาได้พี่น้องถือว่ากะกะมากี้หน่อยนี่กำลังได้เสียอีดบ้นพี่น้องหาดก้าวหน้ามากี้หน่อยนี่สีลำนี่ย่างไก่ก็ใช้ประมาณทิทนึงก็เสียดีอะพี่น้องก็คนสัมผนี้เนาะเพราะว่าส่วนร้ายมันเฮ็ดเบียวก็เตรียมเต็มหน่อยถือว่าเกี๊ยบกับมัดเดี่ยวไปสองมัดเนาะพี่น้อเนาะก็ขึ้นต้นเติมเลยพี่เนาะเนาะ แมนเพื่อความละเอียดละอ่อนเพื่อนว่าเนาะทั้งเกี๊ยมก็มัดผ่านผลไปท้งมากินหน่อยก็ซิมารีวิวกะที่ว่าพุทธรูปก็สองมาสองตาเนาะหรือว่าสองไหดิพี่น้องตาลุ่มนี่พุทธรพี่น้องเพราะว่าลุกไปเทถิดตาเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาปูเข้ามันกะคนละยางเพื่อนว่าอาทาติกะของเจี๊ยมเพื่อนอ่ะเ้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็จะดื่มฝากกดไลด์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเปกระตังใจให้ทั้งบ่าวกี่น้อยนอพี่น้องนอชีวิตเศร้าหาเศร้าน่ะพอแม่พี่น้องนอที่ว่าอยู่ไกลบ้านไกลเมืองนอเห็นภาพของบ่าวกีหน่อยที่ว่าทายดีวิวลงไปพอแม่พี่น้องเห็นขีดหอดบ้านหอดเมืองกัเบื้องผาบ่าวกี่น่อยแท่นเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกระตังใจให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องนอที่ว่าไปสู่กับงานนอพอแม่พี่น้องเขาที่ว่าบ่ดด้กับมาบ้านที่ว่าไปหาเงินหาคั้นออยู่ ต่างประเทศเนาะหรือว,ว่าอยู่ภายในประเทศก็เดวแต่เนาะพี่น้องเนาะกัติดตามส้มคลิปเบาคาาลี่น้อยเนาะไหนก็มียังกับคอมเมนต์ทักท,ทายสบายดีถามข่าวถามข่าวกันมาเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื่อนี้ก็สิไปรีวิวทั้งอ่าอ่าน้องสาวดิกเนาะพี่น้องเนาะหรือว,ว่าสาวาสด,ดิวกเนาะยวังสวน,นได้พี่น้องเนาะถ้ามให้สนใจกัติดต่อได้เออหือว่ากับลูกตาเดี่ยวได้พี่น้องเลยเอาล้างสูฟ้าเอานาสูดินเนาะส,าสรางสิ่เข่าเป็นเม็ดหนึ่งกับบทธรรมราเนาะพี่น้องเนาะทั้งเจใส่กับ ลกไปเลยพี่น no. ้องเลยคอยลกคอยยังไปเนาะบรรยากาศธรรมศาสตร์วิถีชีวิตยามแหลงพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามันอีกะหลายเรื่องพี่น้องเลยทั้งบมาพี่น้อยกับสีไทนาพี่น้องเลยเนาะไทนาเดี่ยวเผื่อเดีจะเสียมาลกซอยเพื่อนเพราะว่าการว่าบมาพี่น้อยมาลุกกะกับสีพวกพไ่เทนาดีพี่น้องมันยากเนาะการจะให้ทั้งง่ายใช้ไปไทยก็คือจะเป็นไปบ่ได้ ไปรับรถไทยบ่เป็นแม่นลูกเด็กร้านแดงมาเฝ้าพ่อเฝ้าแม่เนาะอ่าสามสิได้กินข้าวกินน้ําพี่น้องเอ้ยมื้อแลงจักสิได้ยังกินแดกอีกนี่ไปหางมกบงมเียดเด้อือว่ากาเฮาก็บ่ได้หลายปานดพี่น้องแต่ว่าเนื้อที่นี่เนื้อที่อันกได้หลายเนาะใหญ่ไสเนาะ เนื้อทีนลุกหลายเนาะเครื่องตาแต่เขาว่าฮะแน่ไกลววาจะเครื่องแลวแต่กะนี่แต่ว่ากะเขากคยังไหนนอเดียวไร้แล้วว่าลอยมาลอยกลัวลอยไปพี่เนาะโอ้เปตตาเปตาสีพ่อหน้าอายุว่าปีนี้เนาะเนื้อบ้าจะงวะบ้าเขาไว้ก็เสมออยู่แต่ว่ามันจะห่างที่ เดือยมันบอกจะว่าถือว่าวิสาการเนาะทั้งไนไสเพิ่อนมาเดือพี่เนาะอ้าหลุดน้ำกันพี่เนาะสีเดือยเดือสีโบเดือกะสีหูน้ำกันเนาะพี่เนาะเนาะบัดเดวพูดเนี่ยพี่กายเดือกับโบพ่อทรายให้ให้เขามาคอนเอาไปมาตัวเองจนสีบ่พ่อสั่มจนในคอนั้งเขาขื่นมันบ่กวัฏจักรสีเดือยโบเดือยนี่บัดสุดท้ายค่ะแม่จนในเสือตั้งเขาขื่นพี่เนาะพี่กาย ชื่อคือมัดเตอนแรกเขาสือปีกายมัดสองพันหรือเปล่ามัดหนึ่งพันปีกายปีนี้ขึ้นนะพี่เนาะมัดพันหมัดพันหากะเขาเองเขามาลุกมัดพันหาพี่เนาะถือว่าบ่มีเงินสิจ้างแล้วพี่เนาะเอ้ยเนาะคันว่านั่นไ l a อยู่อ่าทางหนองสายเขาก็บอกว่ามัดสวยอยู่แต่ว่ากัยังป่วยอยู่พี่น้องเอ้ยส่วนหนองสายคำแสนหนองสาวรัดกัยังป่วยอยู่ ไข่เพราะท่านเศร้าเนาะพี่น้องเนาะไข่ยุ่งไปกวดตามแพะตามหมอเพื่นว่าไข่ยุ่งเนาะก็ถือว่าปีนปัวเนาะก็ถือว่าเกือบอยากหอดหาวัดหัวควันอะไรพี่หน่องทางหนองไส้คำซีเห็นว่าสิมะอยู่จังหมื่นได้เนาะคำซีบัณฑพี่นะก็ว่าสิมะเพื่นว่าสิมะสวยไอ้กี้หน่อยก่อนเพื่นว่าอ้ากกับขโมกขอบใจเนาะทางหนองเศร้หนองไส้ที่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจอยากมาสวยกับมาเนาะแต่ว่าทางบ่าวกี้หน่อยก็ยินดีตอนหับแค่เนาะ นี่ตอนหัาบเขาซูวงการลำหน้าพระจำปี2 0 4นะพีหลังน่ออ้าวตั้งใหญ่ไซกับลำมืออื่นเนี่ยลำไม่ได้ใหญ่ไซนี่มือนนี่ทั้งบ้ากี่หน่อยสิบิวลกกะก้อนหนะพีหลังนอเป็นได้หยาได้หนาโอ้ยให่ไซกับลกไหวได้เนะไหวได้เมือนี่เลกไปสั่นถือใหญ่ไซนี่เห็นหน้ามาจักปีเดียววะไปสั่าได้บ้าใหญ่ไซ จะเห็ดหน้ามานจักปีเด้อไอเด้อเห็ดเตยๆขนเาเขายังเห็ดตุ๋อยู่เจ้าเจะจัปีได้เด้อนี่หกสิบหกพี่นาะยังใช้เราหกสิบยังเห็ดบียากลยังงาม่นอะพี่น้องนอคือกนสีสปลายปีนี่โอ้ยยนยยยบยยูยไบยย ดํได้ยังนี่เนาอ้10ปีเป็นาจะํานะแม่ภายเฮ็ดเฮ็ดเป็นเด้อ10ปีเป็นก็ผู้ที่50ปีแลพี่น้องใไสบ่ได้ไปไสมาอยู่แต่าเฮ็ดนาโอ้60ปีเนาะไสเนาะบ่ีน้อยรําไสแข็งแฮงแนวนี่บ่ีน้อยก็เอาแล้วเนาะ60ปีพี่น้องไสเนาะีบ่เว้าดอกเนาะทางาวดิกนี่ยังอ่อนๆดูเออ เกิดบางน้ำท่วมปี่สองพันชิบเก่าหนิถ้าเจี๊ยบเนาะพี่น้องเนาะเจี๊ยบกับไฟมัดพี่น้องถือว่าเห็ดหน้าอยู่หน้าบ้ากินหน่อยนี่ถือว่ามีเป็นโซนเป็นโซนไฟมัดหรือว่าเป็นนาทีไฟมัดฮับพิ่สอบเนาะทั้งนาทีเจี๊ยบเนี่ก็ถือว่าฮับพิ่สอบยังฮับพิ่สอบมัดเนาะแล้วก็ฮับพิ่สอบเต้เป็นบอกเต้กะพี่น้องเต้กะถือว่าทั้งใหญ่ไซด์แล้ก็ sau đích thì thứ ba phải đốt trăng đi à vì đong lúc con miệng lúc con miệng nó lúc con miệng con miệng nó vì đong nó à thứ ba lúc đi vân ba à, cái bật bà... chị nhé Mấy con tê nó à phải đi biểu chị nhầm mặn ít bạn ư ừ ừ nhàng nặng chấm chấm thì nó về นี่ทาเตพี่น้องออธิบายพี่น้องฟังเลยดิทาเตวิธีจับจะไรจะไรนะจักจักมันหนึ่งกันจักกำสามกำนึกพี่น้องเด้อมัดหนึ่งสามกำนอกจากเกินทันกับโบไรเป็นหมัดนะมันใหญ่ไรหมัดใหญ่โอ้โหลำบากคู่อูมีเนึกพี่น้องเด้อโอ้พี่น้องเอยชีวิตเศร้าหายเศร้าน่ะเนาะซ้ำจะเป็นเขาเม็ดหนึ่งพี่น้องมันไม่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้อเนาะ ไลยคนก็บขึ้นจะคยผ่านน้องผีน้องเนาะถ้าผู้ใดเคยเห็ดไทยไซน่าอันน้องผีหลังนอพอแม่พี่น้นองก็คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาทักทายสบายดีก็บอกกินหน่อยแน่พอได้เป็นกำลังใจท่างบอกกินหน่อย,ออย,ออยสูงงานต่อไปน,น้องผีน้องเนอขี่ได้กับเป็นทิศผัวแสตชีได้ออกมาเนี่ยปีนี่นี่เอาแต่ว่าผ่านผลไปลอยโกมัดน,น,น,น้องผีน้องเนาะอาโอ้ตีสาธิกะกับรธรรมดา ให้หิมงามอพี่น้องเลยแต่ต so, ัวแท็กซี่อ๋อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเดี๋ยวถ้ากรบพุ้ดลงไปเด้อเนาะถาาพ่อแม่พี่น้องเนาะเขามาส้มคลิปนี่แต่ตุ่นจนจบเนาะที่ว่าแต่ตุ่นจนอดป้ายเนาะแต่ที่ว่าถ้ามาคลิปนี่ก็จะได้ยิเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเพื่อเป็นกระตังใจให้ทั้งบ่ากินหน้อยเด็กกะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่มาส่วยลูกกะในมือนี้เนาะ ถ่ายชุดนี้เนาะท่านบ่าวกีหน่อยกับบุ้มี่ยังเนาะมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่หนอมิเต็กาวค้าว่าสบายดีเนาะพี่หลังน้องบายบายเจอกันคลิปต่อไปบ่าวพีหน่อยจะไปไทยนา้าก่อนบบบนี้เนาะพี่หลังเนาะอ้าว